นะครับโดยเฉพาะในกระบวนการยุติธรรม นะครับแต่ที่ผ่านมานะครับมันได้แต่ลูบๆค้ำๆนะครับ มันไม่ใช่ปฏิรูปนะถ้ารูปมันรอเรืออันนี้มันลูบครับรอลิงครับมันลูบค้ำๆลูบไปลูบมาโอ้โหปปชก็ต้องไต่สวนใหม่ครับ ต้องขยายเวลา การไต่สวนใหม่ นะครับขยายเวลาในการสืบสวนสอบสวน ในการแก้ข้อกล่าวหาต่างๆฉะนั้น เวลาที่ไปอยู่ปปชนะค่อนข้างที่จะช้าครับ นะครับช้า นะบางคดีก่อนจะหมดอายุความ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับพบกับผมธนภัทรชองรำกับช่องสามโพแดงชาแนล นะประเด็นการบ้านการเมือง นะ วันนี้นะครับที่เราทราบกันก็คือ ย้าย นะย้ายสองบิ๊กนะสองบิ๊กในตำรวจแห่งชาติ นะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ๊ก นะครับ แล้วก็บิ๊ก ต่อนะครับบิ๊กต่อเต่าคือบิ๊กต่อนะครับระหว่าง รอง และ ผบ.นะครับซึ่งย้ายเข้ากุในครั้งนี้ นะฮะท่านนายกเศรษฐา ถือว่าใจเด็ดนะครับไม่รู้อาจจะมีคนสั่งการอยู่ ข้างหลังหรือไม่นะครับแต่ก็ถือว่าใจเด็ด นะครับใจเด็ดที่เด็ดเดี่ยวนะครับในการสั่งย้ายเข้ากุไปช่วยงาน ราชการที่ นะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม นะครับหลายๆคนก็งงเอ๊ะมันเป็นครั้งแรก นะเราเห็นผบตร รองผบตรในวงการตำรวจนะ ทะเลาะกันเน่าเฟะ นะครับ หลายปีครับที่ผ่านมาพี่น้องที่รักทุกท่านครับ เราหวังที่จะเห็นการ ปฏิรูปตำรวจ นะครับโดยเฉพาะในกระบวนการยุติธรรม นะครับแต่ที่ผ่านมานะครับมันได้แต่ลูบๆค้ำๆนะครับ มันไม่ใช่ปฏิรูปนะถ้ารูปมันรอเรืออันนี้มันลูบครับรอลิงครับมันลูบค้ำๆลูบไปลูบมาโอ้โห ปัญหานี่เยอะมาก นะครับในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฉะนั้นประชาชน นะได้แต่มองว่าเอ๊ะท่านนายกเศรษฐา นะครับหรือ ท่าน ทักษิณเคยเป็น เอ่อเรียกว่าทั้งเป็นตำรวจ จากในร้อยไม่พอนะเคยบริหารประเทศมาถึงสองสมัย ว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือไม่ นะครับโดยการ ไม่รู้อาจจะอยู่เบื้องหลังสั่งให้คุณเศรษฐา นะครับย้ายเข้ากรุนะครับเพื่อมาเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจ นะครับ ตรงนี้ครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ประเด็นก็คือ พวกเราในฐานะพี่น้องประชาชน นะครับโดยเฉพาะในกระบวนการยุติธรรม นะครับ เมื่อ เราเห็น นะฮะเราเห็น อำนาจของตำรวจ ที่มีอยู่ นะครับที่มีอยู่ ใช้อย่างถูกต้องถูกวิธีในกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ นะครับประเด็นตรงนี้สำคัญ ถามว่าทำไมต้อง พูดในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเพราะ ตำรวจมีอำนาจ นะครับมีอำนาจใช้กฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นชั้นต้นนะชั้นต้นพื้นฐานเลยนะเกิดเหตุเกิด ร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนบันทึกการแจ้งความร้อยเวรต่างๆมันเป็นบันไดขั้นแรกที่จะรองรับพี่น้องประชาชน นะครับ ที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในชั้นศาล นะฮะแต่ เราเห็นในกระบวนการยุติธรรมในระหว่างคนรู้กฎหมายถือกฎหมายระหว่าง นะฮะคนบริหารระดับองค์กรตำรวจสูงสุดคือผบตร นะครับกับรองผบตรงานนี้ครับใครเรียนนิติศาสตร์ปริญญาโทหรือปริญญาเอกครับสามารถทำวิทยานิพนธ์ได้แบบสบายๆเห็นชัดเจนเลยว่า กระบวนการยุติธรรมในบางครั้งมันบิดเบี้ยว เบี้ยวไปเบี้ยวมาโอ้โห นะไม่ว่าจะเป็น ประชาชนบางคนอาจจะไปอ้างเห็นไหม การออกหมายเรียก นะ ออกหมายเรียก นะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง นะหรือการส่งสำนวนไปที่ปปช อำนาจกรณีของเจ้าหน้าที่รัฐต้องไปส่ง ศาลคดีทุจริต นะก็คือส่งไปปปชไต่สวน นะครับ ส่วนหนึ่งเมื่อส่งไปปปชนะครับเมื่อส่งไปปปชผมเคยทำคดีปปชนะครับ แก้คดีให้กับลูกความ นะลูกความผมในคดีปปชนะปปชก็ต้องไต่สวนใหม่ครับ ต้องขยายเวลา การไต่สวนใหม่ นะครับขยายเวลาในการสืบสวนสอบสวน ในการแก้ข้อกล่าวหาต่างๆฉะนั้น เวลาที่ไปอยู่ปปชนะค่อนข้างที่จะช้าครับ นะครับช้า นะบางคดีก่อนจะหมดอายุความ นะค่อนข้างที่จะช้า ฉะนั้น บิ๊กโจ๊กอาจจะมีเวลาหายใจหายคอที่จะแก้ข้อกล่าวหาในการต่อสู้คดี นะแต่ละ คดีมันจะแยกส่วนกัน คดีส่วนบุคคลกับคดีเจ้าหน้าที่รัฐย่อมแตกต่างกัน นะครับจะไปมัดรวมกันไม่ได้ นะครับถามว่า พนักงานสอบสวนทำไมมีอำนาจ แจ้งข้อกล่าวหาในคดี ส่วนตัวคือในเรื่องของฟอกเงิน นะก็คือในเรื่องเส้นทางของการเงิน นะหลักกฎหมายมันจะแยกส่วนนะครับเจ้าหน้าที่รัฐก็คือเวนึงก็คือทางหนึ่ง คดีฟอกเงินส่วนบุคคลก็คือ คดีส่วนตัวก็อีกทางหนึ่งก็คือเวนึงและหลายคนไม่เข้าใจในหลักข้อกฎหมาย นะครับก็เห็นก็ ถกเถียงกันนะฮะก็คือจะแยกส่วนกัน ฉะนั้นเราไม่เห็นเอกสารหลักฐานทั้งหมดแต่โดยหลักแล้วคดีหนึ่งห้าเจ็ดต้องไปปปชนะฮะเมื่อปปชรับแล้วก็ต้องมีการไต่สวนเป็นเรื่องปกติการส่งหนังสือแก้ข้อกล่าวหาตั้งทนายทีมทนายสู้แก้ข้อกล่าวหาภายในกี่วันกี่วันต่างๆนะขยายเวลา ในการสืบสวนสอบสวน นะขยายเวลาในการแก้สำนวนส่งแก้ข้อกล่าวหา นะใช้ระบบไต่สวนของปปชนะระบบไต่สวนของปปชนะครับอาจจะขอเพิ่มพยานเข้าไปต่างๆในการแก้ข้อกล่าวบิ๊กโจ๊กก็มีโอกาส นะแต่ในคดีฟอกเงิน ฟอกเงินเราไม่รู้หรอกว่าเงินตรงนั้นมันมาจากไหนเงินถูกต้องหรือผิดกฎหมายหรือเงินอะไรเราไม่รู้นะครับเพราะว่าบิ๊กโจ๊กยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ใช่ไหมครับฉะนั้น ในประเด็นตรงนี้แหละครับนะฮะเราเห็นการต่อสู้ในเรื่องข้อกฎหมายนะผู้รู้กฎหมายต่อสู้ข้อกฎหมายต่างๆนะฮะเหมือนที่บอกคนที่เรียนทำวิทยานิพนธ์ทำงานวิจัยเกี่ยวกับนิติศาสตร์นะครับสามารถศึกษาได้ว่า คนที่มีความรู้มากๆนะครับช่องทางข้อกฎหมายมันเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราเนี่ยครับมันจะออกมาทั้งหมดเลย นะมันจะออกมาทั้งหมดเลยนะครับซึ่งศาลสุดท้ายท้ายสุดก็ขึ้นอยู่กับศาลจะพิพากษาเป็นอย่างไร นะครับฉะนั้นหลักการบริหารราชการแผ่นดิน นะครับท่านเศรษฐา นะครับนายก ตัวจริงนะตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับหรืออาจจะมีใครบางคนอยู่ เบื้องหลังเราก็ไม่แน่ใจ สั่งย้ายสองบิ๊ก นะฮะสองบิ๊กเข้า สำนักนายก ก็มีบางคนมาถามว่าใครชนะใครแพ้ใครได้เปรียบใครเสียเปรียบระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อ ผมเชื่อว่า เราไม่อยากให้มองว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบแต่เราจะมองว่าประเทศชาติได้อะไรประชาชนได้อะไร นะครับก็จะเห็นความเนี่ย ปฏิรูปตำรวจผมอ่านดูนะ คุณผู้ชมพรบตำรวจหกห้านะอ่านจะทุกมาตราละ นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ที่แก้กฎหมายส่วนใหญ่ก็เป็นลำดับขั้นของตำรวจ การเลื่อนยศเป็นหลักเลยที่จะยึดโยงกับประชาชนนะ น้อยครับน้อยพรบตำรวจเนี่ยสองห้าหกห้าน่ะ นะครับ เขียนแบบกว้างๆกับพี่น้องประชาชนครับ นะเขียนแบบกว้างๆเราก็ต้องไปใช้กฎหมายอื่นในพรบเรื่องระยะเวลาในกระบวนการยุติธรรม นะครับมาใช้กับตำรวจใช้กับศาลใช้กับกกตนะครับ ประเด็นตรงนี้แหละครับ เราอยากให้ตำรวจ นะครับมายึดโยงกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการบริการพี่น้องประชาชน นะเพิ่มตำรวจเพิ่มตำรวจเข้าไปในเรื่องของ อ่าการสืบสวนสอบสวนนะครับในเรื่องของ ประเด็นก็คือ ในเรื่องของการทำสำนวนในเรื่องของร้อยเวรก็ต้องให้เพิ่มเข้ามานะครับผมคุยกับร้อยเวรหลายๆแห่งนะครับโอ้ร้อยเวรเนี่ยน้อยมากคดีเยอะกองมานึงตื้อเลยเยอะเงินเดือนก็น้อย เบี้ยเลี้ยงก็น้อยเงินเติมน้ำมันก็ต้องไปเติมน้ำมันเองออกไปสืบ ออกไปตรวจที่เกิดเหตุบางครั้งเติมน้ำมันส่วนตัวไป นะครับเห็นร้อยเวรบ่นหลายคนนะผมมีโอกาสได้คุยหลายท่านด้วยกัน ฉะนั้นในประเด็นตรงนี้แหละครับ นะเราก็อยากให้ร้อยเวร มีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราจะปฏิรูปตำรวจยังไงจะแยกแท่งไหม ผมก็เห็นด้วยนะครับคือแยกแท่งนะครับ อ่าแยกแท่ง ก็คือพนักงานสอบสวนก็คือให้แยกแท่งครับแต่ก็ยังขึ้นอยู่กับ อ่าผบตรเหมือนเดิม นะแยกแท่งมานะครับให้ตำรวจ นะครับยึดโยงกับผู้ว่าราชการจังหวัด ในพื้นที่ในกระบวนการทำงาน นะครับคุณทำดีก็ประเมินโดยผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับแต่ไม่ตัดขาดกับผบตร นะหมายความว่าอย่างไรครับ ในกระบวนการทำงานคุณจะขึ้นตำแหน่งคุณจะขึ้นเงินเดือนอะไรต่างๆนะครับโดยประเมินคำสั่งจากผู้ว่าราชการจังหวัด เพราะอยู่ในพื้นที่เรารู้อยู่แล้วตำรวจคนไหนทำงานไม่ทำงาน ใช่ไหมครับขึ้นอยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดนี่คือการปฏิรูปตำรวจไม่ใช่รูปไปรูปมาเฉยๆนะฮะคือการปฏิรูปตำรวจ นะครับ ก็ให้อำนาจ เจ็ดสิบ สามสิบ เจ็ดสิบ คือในพื้นที่ที่จะประเมินตำรวจ ผู้นี้ท่านนี้ นะฮะในจังหวัด สามสิบ อำนาจอยู่กับผบตร นะครับผบตรคืออำนาจในเรื่องของสั่งโยกย้ายก็ให้ผ่านในพื้นที่ด้วย ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับแล้วก็ ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่ด้วยประเมินการให้คะแนนต่างๆการทำงานต่างๆในตรงนั้นต้องดูหลายๆองค์ประกอบ นะครับหลายๆองค์ประกอบ แล้วอีกหนึ่งประเด็น มีหลายๆคนพูดถึง นะฮะในการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่รัฐ นะการส่งงบการเงิน หรือยื่นบัญชีทรัพย์สินนะถ้าประชาชนทั่วไปหรือบริษัทเอกชนก็ยื่นงบการเงิน ต่อ พาณิชย์จังหวัดนะครับต่อสรรพากรอะไรต่างๆนะครับประชาชนทั่วไปก็ต้องไปยื่นนะครับ แต่ข้าราชการ เจ้าหน้าที่รัฐ นะครับที่จะยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช ก็ต้องมาแก้กฎหมายระเบียบว่าด้วยเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับส่วนใหญ่ที่เกิดการทุจริตการคอร์รัปชันอ่ะมันมาจากข้างล่างครับ นะมันมาจากยศชั้นเล็กๆแหละครับที่มันคอร์รัปชันแล้วก็อาจจะมีบางคนนะครับผมย้ำว่าบางคนอาจจะมีส่งนงส่งนายอะไรต่างๆในจุดนี้ ฉะนั้นตรงนี้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำก็ต้องมาให้เจ้าหน้าที่รัฐระดับเล็กๆนะยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปชทุกปี เช่นเดียวกัน นะเราเห็นว่าตำรวจ บางคนหรือเจ้าหน้าที่รัฐบางคนก็ร่ำรวยผิดปกติมีเงินเป็น ยศเล็กๆครับมีเงินเป็นหลายร้อยล้านเป็นพันล้านอย่างนี้ครับเงินมาจากไหนเงินเดือนแค่ไม่กี่หมื่นใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะครับ คือการปฏิรูป ตำรวจ นะฮะก็คือให้ยึดโยงกับพื้นที่นะผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะอำนาจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กับในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กับ ผบตร นะครับผบตรที่จะมีอำนาจ กับสั่งโยกย้ายนะผ่านผู้การจังหวัด นะฮะ นี่แหละครับคือการปฏิรูปตำรวจมันจะได้ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วคนที่คนไหนทำงาน ก็มีอำนาจ นะครับที่จะมีโอกาสไต่เต้าที่ขึ้นตำแหน่งเร็ว นะครับนี่คือการ แนวทางการปฏิรูปตำรวจ นะครับในประเด็นตรงนี้สำคัญแล้วจะจบอย่างไรล่ะ นะระหว่างสองบิ๊ก ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นะฮะ แล้วจะจบอย่างไรอย่าลืมนะครับผบตรนะครับ องค์กรตำรวจขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีนะครับคุณเศรษฐาทวีสินคุมตำรวจเองถ้าคุมไม่ดีครับศึกซักฟอกอาจจะเจออภิปรายไม่ไว้วางใจด้วย นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อาจจะไม่มีความสามารถในการบริหาร องค์กรตำรวจนะคุณเศรษฐาอาจจะเจอในประเด็นตรงนี้นะครับคุณเศรษฐาคุมตำรวจโดยตรงฉะนั้นอำนาจโดยตรง นะครับก็ต้องมาแก้ไขในประเด็นตรงนี้นะครับคุณผู้ชมว่า เราได้อะไร ประชาชนพี่น้องได้อะไร นะครับ ในประเด็นที่เราดูข่าว เป็นครั้งแรกนะใน สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะที่เส้นทางการเงินมารู้เงินมาจากไหนอะไรมันเยอะแยะมากมายแล้วก็ โอ้โหนะเผยกันไปเผยกันมาในกอในตอในอะไรต่างๆเงินมันเยอะขนาดนั้นอ่ะคุณผู้ชม นะครับแล้วก็ คือถ้าเป็นเงินที่ ไม่ถูกกฎหมายบาทเดียวมันก็ผิดครับคุณผู้ชมบาทเดียวก็ผิด นะลองพนัก พวกเราเนี่ยเป็นเอกชน นะเวลารัฐมาตรวจสอบพี่น้องประชาชนนะโอ้โห ตรวจสอบละเอียดยิบ นะทุกเส้นทาง นะ ภาษีพี่น้องประชาชนเราเนี่ยละเอียดยิบโดน หน่วยงานรัฐเนี่ย นะเราจ่ายภาษีภาษี นะฮะสรรพากรตามบี้ทุกกระเบียดนิ้วแล้วเงินที่มันกองอยู่ไม่มันมาแบบเส้นทางไหนมันต้องชัดเจน นะครับมันต้องชัดเจนฉะนั้นเราก็ดงรอดูว่าการปฏิรูปตำรวจ นะฝากท่านสสผู้มีอำนาจทุกท่าน ในฝ่ายนิติบัญญัติในฐานะคุณเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเสนอแก้กฎหมายที่มันจะยึดโยงพี่น้องประชาชนคือพรบตำรวจ ปฏิรูปนะครับไม่ใช่ปฏิรูป มันจะรูปคำๆเฉยๆ ผมยังไม่เห็นสสคนไหนเลยครับพูดถึงในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจแม้แต่คนเดียว ไม่มี ในสภาชุดเนี้ยนะครับของรัฐบาลเศรษฐาน่ะ ไม่ได้พูดถึงเลยว่าการจะปฏิรูปตำรวจแก้กฎหมายอย่างไรนะครับอำนาจอยู่ที่สสในสภา เห็นแต่บางคนไปแก้แต่เรื่องอื่นนะครับทำไมเราไม่ทำกระบวนการตรงนี้ให้มันถูกต้องและเป็นธรรมต่อพี่น้องประชาชน นะครับก็ต้องฝากสสด้วย นะครับประเด็น การบ้านการเมืองกับช่องสามโพแดงชาแนลคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ